เดี๋ยวยิงไก่ควานะ แหลนเสียแตดๆไปนี่ ตัวแม่นะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ วันนี้เราก็ตื่นมาตอนเช้าสิไปหาลัดเช้าแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็บ่วาดลุกมาดังไฟ
หนาวขึ้น
บ่อุ่น นอนอยู่เต็นท์แล้วอุ่นแล้ว ไม่คิวตัวเองนะ <laughs> โอ้บาวบุญสู้ยังบ่ตื่นบ่เสียงอื้ออื้ออยู่
สร้างอุ้ยอะไร
ได้เต้นใหม่เลยสร้างอื้ออื้ออยู่นี่
มีผู้นอนนำบ่เนาะ
อืม
ดัง
พักนี่ก็จนแห้วโน่อะแช่น้ำไว้ หนาวจังหน่อยจังไป มาได้ลุกมาได้ <laughs> เพียงไฟไปย่ำมองได้บัดนี้ได้ ลงน้ำแต่เช้าแล้วในพานบุญชูเพิ่น
เฮ้ยขอจะลงเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> คืนนี้ตั้งยามน้ำมันชื่อเด้อ
ดีเขาสิไปลัดทางด้านศาสตร์เด้อเจ้าขึ้นทางนี้ หมูผ่านนะอยู่แท้นี่ หมูนี่นะ ได้เพียงไฟแล้วอุ่นแล้วเนาะ
อุ่นเราไปเยอะเราได้
บ่อยากไปไสอีกนะ
เดี๋ยวจะในหีดนะเฮาอีได้นี่
คิดอะไรก็ลกแก้วนี่เนาะ
รอโกนวะ
ท้องก็
ในได้นกแก้วในบ่ลุกบ่นี่รอโกนอยู่นี่วะ
ลุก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  <laughs> มา
หนาวแห้ง
อากาศมันชีหนาวๆนี่
มาอนาถาเลยนึ่งข้าวท้าอยู่บ่อนเด้อ ใครมาหอดก่อนก็เด้อ
นึ่งข้าวแล้วพอแล้วนะยังไปอย่ามอง
น้ำกินข้าวต้มเอานี่ อ่ะบัดนี้ไปหาลัดเช้าก่อน ใหญ่ๆกันไปนะ ทางบ่าวบุญชูเพิ่นก็สิไปยามมอง ว่าสิไปจอบ กกมังไห้อะนะ เผื่อมีสัตว์ป่าเขากิน เดี๋ยวว่าลมแห้ง ลมแห้งได้บ่นี่ ลมแห้งเมื่อคืนเลย โอ้โห คอใหญ่โห อยู่นี่แล้วนะ ย่างข้ามเลย จึนไปเลยโอ้ จึนตกใจ ໂອ້ ນົກເປົ້າຫຼາຍເດ້ ເຂົາກິນໝາກໄຮ. ໂອ້ ບິນປຶບປັບປຶບປັບຢູ່ເທິງ. ໄກ່ປ່າໄປລະ. ໂອ້ ນົກເປົ້າກໍແຕກຕື່ນທັນຕື່ນທັນ. ໂອ້ ໄປໝົດແລ້ວບັດນີ້. ນັ່ງຖ້າກ່ອນນະ ເພາະວ່າມັນຍັງເຊົ້າຢູ່ ຈັກໜ່ອຍມັນຕ້ອງເຂົ້າໄປອີກ ໄກ່ປ່າກະ. ນົກເປົ້າກໍບິນອອກໝົດເລີຍເດ້ ໄກ່ປ່າບິນແລ້ວ ນົກເປົ້າກໍບິນອອກໝົດເລີຍ. ຢູ່ງານີ້ຫຼາຍໝົດເລີຍນີ້. ໄດ້ຍິນໄກ່ຂວານະ ແລ່ນເສຍແຕດໆໄປນີ້. ວ່າຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ແລ່ນ ມັນບິນບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຍັງແລ່ນໄດ້ຢູ່. ໄປໃສລະ? ຕົວແມ່ເດ້. ເອີ ຫັ້ນເດ ມັນໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວນະ ຍັງແລ່ນ. ໂອ້ ຍັງໄປໄດ້ເສີຍ.
ໂຕແມ່ນະ ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ໝ່ອງໃດນີ້ນັ່ງຖ້າຄາວດຽວກໍຍ່າງມາເປັນໝູ່ເລີຍ ຫ້າຫົກໂຕນີ້ແຫຼະໄກ່ນະ. ຍິງໄດ້ໂຕໜຶ່ງ ທີ່ເຫຼືອກໍໄປໝົດລະ. ຖ້າອີກຈັກໜ້ອຍນະ ເພື່ອມີນົກເຂົ້າມາ. ໄກ່ກໍໜ້າຈະເຂົ້າມາອີກເດ້ ແຕ່ສວາຍຈັກໜ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ມັນຕ້ອງໃຊ້ເວລາໃນໄກ່. ໂອ້ ລົມແຮງອີ່ຫຼີ. ນົກເຂົ້າຫຼາຍໆ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ນົກຈາດນະ. ສຽງໄກ່ປ່າມາແລ້ວນະ. ແຕ່ຍັງຢູ່ໄກຢູ່. ນົກເປົ້າບໍ່ເຂົ້າເລີຍ ມີແຕ່ນົກຈາດ. ເມື່ອຍນັ່ງແຫຼະ ຍິງເອົານົກກະໂຕງອີກໂຕໜຶ່ງ. ເມື່ອຍຖ້າແຫຼະ ວ່າຖ້າໄກ່ເຂົ້າມາກໍມັນບໍ່ເຂົ້າ. ນົກກະໂຕງເລີຍ ເອົານົກກະໂຕງນະ. ນົກເປົ້າກໍສຽງແຊວໆຢູ່ນອກ ບໍ່ເຂົ້າມາເລີຍ. ໄດ້ຕື່ມອີກແລ້ວນະ ແຫຼວໂຕໜຶ່ງ ມັນມາໄລ່ກິນນົກ ມັນມາໄລ່ກິນນົກນ້ອຍ. ນົກກໍບິນອອກໝົດເລີຍ ພໍແຫຼວເຂົ້າມາກະ. ແລ້ວກະພໍນະ ໄດ້ໄກ່ຂວາໂຕໜຶ່ງ ແຫຼວໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກະນົກກະໂຕງສອງໂຕ ມີແຕ່ສີ່ໂຕນະຕອນເຊົ້ານີ້. ເລາະເມືອບ່ອນກ່ອນບາດນີ້ ສວາຍລະ ເມື່ອຍນັ່ງເຝົ້າແລ້ວ ນົກເປົ້າກໍບໍ່ເຂົ້າເລີຍ. ເຂົ້າມາເທື່ອໜຶ່ງກໍແຫຼວມາໄລ່ ແລ້ວກໍໄປພ້ອມ. ວ່າຈະຈອບຖ້າຍິງໄກ່ກໍ ມັນເຂົ້າມາແລ້ວກໍ ມັນເຂົ້າມາແຕ່ແຖວນອກນະ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ເຂົ້າມາເລີຍ ບໍ່ເຂົ້າມາໃນກົກໝາກໄຮຊ້ຳ. ສວາຍແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍ 10 ໂມງລະ. ໂອ້ ຈັກງູຫຍັງນັ້ນນີ້ ຮ່າງກາຍມາເພິ່ນຢູ່ອັນນັ້ນເລີຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນນະງູແບບນີ້ ຫົວແຫຼມໆ ໂຕບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດ. ກາງທາງເລີຍ ແລ້ວຮ້ອງຫຼາຍນະມື້ນີ້.
ข้ามามื้อเช้านี่จนตกใจเลยปลาคออยู่หันตัวบักใหญ่หนึ่ง โดดตวามโลด ปลาซิวก็หลาย บ่ฮู้ว่าทีมงานมาหมดเลยหรือบ่ พันใหญ่ๆกันไปหาลัดเสา ผู้ไปยามมอง ผู้หาเลาะดง แต่มื้อนี้แดดแห้งได้มื้อนี้ได้ บ่มีก้อนเมฆเลยมื้อนี้ แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่ โอ้มานบ่มานบ่
นะ
ฟ้าตกกระปูดอยู่เนาะ
มาแต่บาง หนึ่งอะไร
ด่างปุ่มเลิกๆคันเด้
อุ้มเลิกๆเฉยมอย
บ่มาน
โมมาน ปากกระปบเลย แจ้มันปบไปทางใด
นี่
นะมาฮอดบอล ทีมยังสีแดงๆนี่
โอ้
อ้าว
มานแท้เลย โอ้ได้ชองผู้
โอ้
อ๋อตัว ปวดมานแล้วเนาะ
พี่
สอง สาม สี่โอ้
ไก่คว้าวันนี้
ไก่ขวา
ได้ชีโต ย่างยังได้
อย่างแล้ว
หมดแล้ว
เด็ดเด็ดแล้วอะไรยังตัวเด็ดล่ะ
โอ้ได้ชีโตได้
ย่างตัวนี้
<laughs> โอ้ยมานก็ได้เห่าแล้วเนาะ
โอ้ มาน อืม
ว่าแล้วนะต้องได้อ่ะ
กับย่างตัวนี้แล้วย่างกัน โอ้ป้าน่ะได้บ่หลายปานใดเนาะ พอได้ปิ้ง
มองง่ายเพื่อนแต่แรกถือดังถือตัวเดียวหนึง
ถึกตัวเดียวโลด
มีแต่ปลาตองนั่น
ปลาตองมานขนาดเนาะ
กูเชื่อได้
ไปแต่ว่าตัวเขามาลายเลยไก่มื้อเช้านี่ เป็นหมู่เลย
เออ
หาหกโต
โอ้ย เธอนะก่อน
งาน
เอากระทุนมายิงเอา
<laughs> สิได้ย้อนวะ
ได้
วุ่นก้อนหินใส่ไปได้
โย่
พากันใหญ่เตาไฟลงมาเห็ดกินอยู่พี่น้ำปะนี่ ว่าอยู่เทิงน่ะมันแดด
ตอนนี้การย้ายตะไคร้ลงมา
ดังไฟก็ง่ายนะ
กินอยู่โหยเลย
มาเห็ดกินก่อนบัดนี้ เห็ดก้อยเอาบอกไก่ควา
อืมพอแล้วมันคักนะมันได้จริง
ส่วนน กในปีกเนาะ
เปล่าได้ใส่ให้ได้กิน
ปลาแดก
แน่ ไปในไม้เลยเด้อบัดนี้
ๆปิ้งปิ้งแก้มน้ำไอ้หน้า
เนาะ
ทำไมหน้าเงี้ย
มา จักบาทก่อนแม่ เนี่ยมัก
โอ้หอดได้เลย บอกเลยต้มน้ำลวก
คือนกกระโจงจะง่ายเนี่ย
ปลาน่ะปิ้งเอาคือเก่าเนาะ
นี่คือเก่า ชุดเก่าชุดเก่า
กระบอกง่ายนะนกกระโตงนี่ครับ
ง่ายนะ
คือบอลยากก็ยากได้ จนนางเลิกออก
ยันเท่านี้เดี๋ยวยันเท่าหินเตะ แช่น้ำใช่ไหมเฮ้ยถ้ามันเย็น
มีใจแล้ว จะนำใส่ไฟก็หมอดเลย
ตึบตึบตึบเลยบอก ผมจ้าจ้าเลย
เรียบร้อย
ว่าแตกแป้งแป้งเธอได้อันนี้ได้หินได้มันแตกก็ได้
เออ พระ
หินแตะอันอยู่อันบอดอันให้โดดน้อยดิหากโลกโกหงกันดิ
อุ้ย
มวยเขาฮับโหลด แตะแล้วกูฮับโหลดกับเขาเลย คนนี้มาก ใส่หมองลงน้ำหนาวๆนั่น
โอ้ อาซี
ไปได้ทุกทางก่อน
มัดนั้น เอ้าไปสิก็อันมัดนะฮะเออเนาะโว้ย ใจโลโลลีเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเขาไปกอกเดียวหนึ่งเนาะ
ร้อยโต๊ะฮนาดอนแหละเมื่อวานนี่โอ้ย
โดนเลย
เดี๋ยว
กาสิบได้มาแล้ว
ก็ไม่ได้มาด้วยจ้ะ
บ่มาว่าเขาได้หมูผัดเสียได้ได้ไหน
กระแสกระถาชอบโคตรแล้วมัน มานะเสือ มาจะเละเนี่ยจะเป็นเละเนี่ยอะไรก็ได้ บ่มีของกินอยู่ แม่นั่นแหละ เห็นบอกว่าบ่ได้หมดตื้อ
เฮ้ยเขากดนี่หูน้อยๆนี่เขากดนี่นะ
ขาเขาน่ะน้อยขาออกน่ะย้ายยังวะ
โอ้ยอันที่เฮาก็จะได้เป็นอะไรเนาะ
<laughs>
ตอนเขาก็น้อยมันอ่อนแล้วก็ง่าย ไปเมืองวันโหแดง ตัว
มาบ้านเป็นหน้าดอน
เมืองว่าแต่เมื่อคืนนี่ก็หัวแดง หัวขาวคือแล้วมา
นั่นแหละเมื่อคืนนี่ไหลรถใหญ่เขาเนาะไหลกดรถใหญ่เขาโอ้ยเขาไปลิทาง
ใส่เป็นใส่
ขอลิได้นี่แช่คู่อันบะชูเพิ่นพูดไว้
กันนำคน
โอ้เพิ่นว่าเขาไหวกันเนาะ
เจ้าลีนั่นปุ๊ดบรถโถเล่รถไวแล้ว
แนวกี่พูดรถใหญ่แล้ว มันกุมเนาะโมบิลิโย่ เบิ้งว่าแช่งไปเฮงเดียวเขาความกี่พูดเนี่ยนะ
บ่ เริ่มคักแล้วป่านนี้เชียว
เริ่มคักละ
จะได้
แสดงว่าเริ่มเมาแล้ว
ไปซาป่าได้บ้านนี้กินข้าวยาได้ เอามากินอยู่เฮือนป่าเนาะ
ทำไว้หน้าทุกคน
เมื่อไปโอ้มีว่าวาดหายได้บ่มีของกินมือได้
นะหาได้นี่ครับ
ได้ชำได้กินบอดเพราะว่าโธ่ว่าเอาท้องมาใช่ใหญ่แท้ว่ะ
เขาไม่หายปากเป็นนี้นะ เอาไปให้คนจะนะ
เอาสิละ
เอาเป็นคนจะดีได้
โอ้ย
มาไอ้บ้านวัดตาม โคปิ้งปลาซิวเพิ่งกัน จิบๆนี่นะ นี่ก่อนเอาเพิ่นเอาบ่ได้แล้ว
ไปเลย
เพิ่นยอมแล้ว
ได้
ตัวนี้สิมาจ้วปีกนะนี่ ฉันตัวนาสิเฮ็ดก่อยเอานะ
ยังเด็กก้อยได้ เมนูมื้อนี้ไว้ธรรมดา บัดมือกะหาป่ามือเฮิรนมีได้ มาชุดนี้บ่ธรรมดาเด้อมาป่านี่เด้อ
<laughs> กินซะก่อนจะมาจัง กวดตัวนี้ ปิ้งไว้ ปิ้งกินนี่แหละเนาะ
เอาก่อน อันเป็นผู้เย็นเด้อนี่เด้อ
ไป
บ้า มือบ่ให้มันนี่ฮะ
อยู่ต่ออีกบ่
ไผก็บ่มาได้บ่ฮะ
เฮ็ดได้เลย
อยู่ต่อนั่นแหล้ว ของกินยังบ่หมดเนาะ กินหมดเพลยังมือ
ขอเขาน้องเขาบ่
แล้วพูดเลยตะโพงพูดเลย
อยู่ต่อก็ได้ตื้อมีแหละมันบ่หมดแล้วบ่นะ
บ่ได้คำมัน น้ำเขานี่หมดก็โยกมือทั้งหมดนะ คักนำตัวนี้ อ๋อตัวชิ้นปลา
มันทุกอย่างแล้วก็มัน
ขาวจั๊วะ
เป็นนั่นน่ะเนาะ
หนึ่งย่าถือแล้ว
คักเลยปลานะก็เฮ้ย
ปลากับมัน
ใช่
ปิ่งนกก่อนบัดนี้ โอ้มันคักเลยจักมันนั่นนี่จะเอาลายๆดอกนกกระโตกนี่
<laughs> เออเธอ เออ
ว่าจะเดี๋ยวก็หูจักมันเอาหลายๆ โอ้ยอย่าขี้คุยเถิด บ่ยังมาได้ตัวนี้บ่
โย เนี่ยแต่มันคือก็ว่าวไปเลย
ป่าถือมองกันนะมันถือเท่าไรกันเท่านั้นโลด โอ้ได้2 ปีบ่เนาะ
โย
ปีนั้นนกกระโตง ตัวนี้เป็น
แล้ว
ย่อยกาเลย
กาแล้ว
กาแล้ว
โอ้ยคุยที่ดินล่ะ
เบิดเลยได้พื้นเตาเฮ้ย
เบิดอ่ะ มาใส่ไม้หยาพี่จัง
นะนี่มาลับนี่นี่
ลงรอดบ่ เดี๋ยวก่อนนะ กินไปแห้งคักไปโลกบัดนี้
ไก่ สิสุกละ เอาสับนี้พอแล้วนี่ไปก้อยบัดนี้
พอป่ะ
มันพอแล้วสำลานี่
ไป
สไตล์มากไปเลยนะ
มันพอก้อยแล้ว
กองก่อนนี่
ในบ้านวาดมันบ่พอแล้วนะมันยัง
แม่นแหละ
มันสำลาแล้วก็จะบ่เฮ็ดนี่เบิ่งเอาก่อนลอกใหม่
<laughs>
ลงลืมละ
ลองลืม โอ้เสียดายนะพันดอนมันแหละ อ่อนแล้วเดี๋ยวนี้
โชว์
อ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หยามเอาได้ก่อน
บำรุงสุขภาพ สงสัยเพิ่นเจอของหนักมา เด้อก่อนเด้อ ไปชะปลาไรบ่เฮ้ย
ได้แห้งม่วนแห้งซาป้าม่วน
ได้เห็ดก้อยนำนี่ ลองสีมือมึงดู
บ่เคยเห็นกินจักเทื่อนะ
<laughs> แม่นบ่ คือบ่เคยเห็นกินได้กินอยู่นะ
บ่เคยนะ
เอา ใส่ต้มหมดนะโหนะ
เออ
ต้มน้ำสด
กับเครื่องใน
ใส่ผักน้ำ กระเทียมยังก็มีมา ใส่
ใช่เลยบ่นี่ก็
หาฟืนมาจุก่อน
บ่นะเอาเลยบ่นี่
ใส่เลยก็ได้
อ่ะ จับจบ
มาซอยก้อยบัดนี้ส่วนกระดูกมันต้มเฮ็ดน้ำสด
ตัวนี้ปิ้ง
ปิ้งให้สุก กินแก้ม
แกม
น้ำมันหน้า ต้มตัวนี้นะ เข้มๆบ่
อ่ะเดี๋ยวพามา
บ่ไอ้เข้มได้
เดี๋ยวพามา เค็มก็ได้ เฮ็ดใส่เราคนเมาเลย
เนาะ เห็นเลิกกระแซบกว่า
แซ่บเบิด อาหารดีปะเนี่ยโอ้ยเค็มก็บ่ติ ขับไปกินอยู่ห้างแล้วเขาเนี่ยโอ้ติแล้วเนาะ บ่เสียนั่นนี่แหละเนาะเปิดเสียเงินเด้
อืม
บอกอยู่หาเขาเต้แล้วเขาเอ็ดได้กินเพื่อเราปฏิได้
ติละ อันชิ้นเดียวนะบ่ได้ตีเส้นหูเขาได้ ไอ้พันเดี๋ยวได้ปะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
เออฮะ ช่วงนี้เพิ่นพักผ่อน
พักผ่อนก่อน
พักหมดแล้วเนาะ เลิกยังก็พักหมดแล้วเนาะ
พักก่อนแล้ว
ระวังมีหายเด้อพักหมดเด้อ <laughs> พักไว้บ้านบ่ได้ได้พักไว้บ้านได้
ทางกายบอกแห้งๆกับผักแล้วแบบ โอ้ย จะได้กินยอนอยู่บ่นี่ ตัวนี้ ต้มอันนี้ ตัวนาซอยก่อย ทางนาสิจามพริกบ่จะพริกป่นเนาะ ใส่ก่อยไก่
ไก่ เอาซ้ำอายุบ่เฮ้ยเอาตามอายุบ่
อายุบวกกันเท่าไร ฮอด
โย่สามคนเนี่ยบ่แพงเลยร้อยปลายไปเลย
อย่าได้
เออลอยป้ายอะไร
ก็ไปกินน้ำชุบเจ้าได้
ฮะ
มีหกเทมเจ้าก็เฮ็ดชมแล้วนะ
นกว่านะเขาได้มัน
มีบ่ เฮ็ดชมลูก
บ่เป็น
เป็นประทับผมประเทศแล้วก็เสื้อหันเกิดเป็นนอก
บ่ทนน่ะ
เออ
จักเลย
แล้วก็ทิโต
เอ
ฮะ
อมันก็บ่แม่นแหละ
ชุบเลยได้
ตบไปตบไป สุดแล้ว ไหวปานนั้นบ่เฮ้ย
โย่ มาดูฮะ
โอ้ย มีแม่นะชดบ่ได้นะบ่สิมะ
ปลาโตมันนี่นอกโตนี่นะ
ผักอะไรได้
คักบ่
มาจะไปเอาอีกปะ บ่
อ่ะ
จะไปเอาอีกปะ
เอาแล้วไปสาป่าอะไรต่อไปนะ
สะปลาแล้ว
มานะจะกินเนาะมันนะ
สาป่าแล้ว
อ้าวนี่ น้ำบอยหน้านะ
รอบ
จีอะไรได้สะ
กินเลย รอบเลยรอบเลย
ชีคมๆเนาะ ชีคมๆน้ำตกนะ
เออ
คนเพนบ่
สุดละ
หรือมันเป็นละมอกัน
บางคือเดี๋ยวจะว่าไม่ใช่เนาะ ผมบางเนาะ โอ้ขับปะนะ ยังติดใจอยู่
เพิ่งกู
อันนี้ อย่างเงี้ยบ่
แซ่บไปเลยต้มซิมอีกก็
หันนะเฮ้ยเดี๋ยวชิมอีกแล้วบัดนี้ บ่ได้เด้ เดี๋ยวนายชิออนก็เพิ่นบ่ได้เรื่องนะฮะ
ซิมมาได้กระแสบบานนั่น
นั่นบ่มันเป็นระปะบ่
บ่ อ่ะมะนาวนี่ ใส่ก้อยแล้วแหละ ใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็ก้อย
เสิร์ฟมาสองหน่อยนี่
ปัจจุบัน ยาได้ตัวจับเจียวนี่เฮ็ดหยังบ่
เอาเจ้า บ่แบบเย็ดอย่างโลด
ใส่หมดเลยว่ามะนาวนะ
อืมเข้มหมดเลย
พอดี
จะแต่ชมโพดเท่านั้นนะ
อืม สมแล้วมันจังแสบ
เนาะ
อันนี้มันก้อยไก่ฮะบ่ในพันว่า
ไปไกลแล้วนี่
เฮ้ย
เบิ้งสีมันขาวคักเลย
น้ำลายยังเฮ้ยเลยเฮ้ย จักเละ อันมื้อแลน่ะบ่หายแล้วกับอัน แม่ล้านั่นนั่น แต่ว่าเพิ่นไปหายผู้อื่นได้เพิ่นได้ หายแม่นางบ่ได้เพิ่นได้ ไหวกันที่ได้เรื่องจวดๆโลด
โอเค เอาใจต้นนะก่อน
นี่เนาะ
อืม
ก็เฮ็ดตอนใหญ่ได้ จับเขาดีกว่ามันมีเห็นคัก
เอาซะ
ตอนใหญ่ได้ไปสู้คนมักตอนใหญ่ได้
ขล่นขล่นเลยใส่พริกป่นก่อนใส่ผักตำลัง
มักแบบใหญ่ๆยาวๆนะ
ในนั้นบ่
เออ เขาว่าพักน้ำก็เฮ้ยมันมีน้ำได้หั่นนะ
ใส่หมดนั่นแหละ
หมดแล้วบ่
บาทนี้เสียเบิ้ง แดกคักครับเลย
เผ็ดๆแดกจีคืนคืน
อืม
เวลาเฮาอันนั้นน่ะนะ
<laughs> เวลาอย่างนี้
ขึ้นลาย
เออคือเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็ โจ้ ลายมือเลยเฮ้ย
หลายมือแล้วบ่
ขาเวขางานเนาะ
คนมีเวลากว่า
อืม คนมีเวลา
โอ้เป็นแต่แสบแล้วได้บัดนี้ได้
เป็นคันว่า
ก้อยไก่นี่กันแล้วนะ อันนี้ปิ้งนกอันนี้
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
เขาว่าปีมันเพ่เอาเมื่อเด้อเนาะเนาะนายพันวาดเนาะ
อืม
ปีเอิร์ด
อืมขนาดว่าเพิ่น
เลิกมากดอก
ผักปิ้งนกนะ นกกระนกกระโตงเนาะเพิ่นผักกะ
บ่ อืม
ครับแต่ว่ามันมันนะนี่มีแก้วมีกับเนาะ เอาบ่บ่คือมากินกับลาบกะก้อยกะ
เอา ไป อันนี้ข้ากระซาบเลยเนาะ
เออไม่นั่นเลย สไตล์ดิ
น้ำต้มมาน้ำต้มมา ปิ้งนกนี่เลยขากะลี มั่นขากะลีได้
ไป กินข้าวไปแล้วเว้ย
อ่ะ
แต่ว่าใช่เอ็นทั่วก็นั้นนะ
แล้วก็จะเอาผักกระเมกกันยุ่มนี่แหละ
เช็คแน่ได้ กระลาบไม่ได้กินนะโม่แม่งเป็นไอ้คือยัดเจ็บสิรู้หรอเห็ดนะ
ที่คือเมาเนี่ยตี
เอาผักกระเมกก่อน
คือลีล่ะเห็ดนะ
โยจอกหนึ่งแล้วบางได้
โอ้โจ๊กหนึ่งได้
โก้มีงาเดียวในผักกระเมกกะ เนี่ยงานะเอาบ่เทิง
แต่ว่า คือเราเขาเมฆ
ได้ไหม
งานดีเหรอวะ
ไปบ่ได้เลย
<laughs> เมาแล้วไปจักบ่เนี่ย ยังบ่แม่นว่าไก่ไก่
ไปไม่ได้
กินบ่ได้ก็ขึ้นฮอดบ้านนั้น
กันหอดพักที่บ่เปิดติบขา
รอบแม่
ขึ้นฮอด นี่ละ ใช้จอกบ่นี่
หืม
หาจอกมา
ฮะ
อืม
อย่าพาวาดชื่อเว้นโอ้สิกินบ่เดียวบ่ได้นี่โอ้ย
ไม่เห็น
เห็นหน่อย จะนั่งไปเจ้าน้ำอยู่หั่นดอก
เอาว่าเป็นนักเจ้ากินไปเลยครับ
มาดอกเด้อ บ่หลาย
อันนี้จะพออะไรบ่เอาน้ำไหม
มานะบ่ โอ้ย นี่ก็ได้แยบลงเบิดอยู่น่ะผ่านว่าเนาะ
ของกินเท่านี้เนาะ คักขนาดบ่นี่
โอ้ยคักอ่ะแซ่บพร้อม
เป็นไงแซ่บบ่
โอ้ยรับฝีมือแล้วแซ่บแล้ว
เออที่ว่าบ่แซ่บกับตัวเองเฮ็ดเนาะ
สุดยอด
ทางนี้เสือเบิ่งตาเสือเสือบแล้ว
ดำ ดำดีไม่ได้กินได้ฝีมือก็ได้
เพราะ
อืม
เนี่ย
ว่าบ่เคยเฮ็ดกินบ่
เออเพราะว่าคอยไป
อย่าว่าเสิร์ฟเด้อ
ยืดกินให้กินก่อนนี่
อัน มันเสิร์ฟเนาะห้องกินแซ่บได้นะ ห้องกินแซ่บแล้วมันเสิร์ฟมันจะว่ามันแซ่บเด้
อยากมัดป่องหนึงเลยเด้มื้อนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะบัดนี้
อิ่มแล้วแต่ว่ายังก้อยอยู่
เออ
ยังอันแก้มอยู่
เอาได้นะยังออกลายหนึ่งนะ
เอาให้หมดโลดได้
โอ้เอาเดียวแล้ววะ
เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิได้พักผ่อนนะบัดนี้ และคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอบอกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่
เมา
กอกต่อว่าทางนี้นะ
คนเฮาเนาะ